เออคนบ่มีตัวตนคืออ้าย มันสู้ตัวเต็งของน้องบ่ได้ดอก มื้อนี้หมู่บ้านเฮาสิมีแต่ ความเศร้าเท่านั้น บรรเลง
ก็เจ็บเติบอยู่เด้ หัวใจเพไผสิบ่เจ็บ แห่งเป็นคนเก็บน้ำตาบ่ค่อยเก่งบ่ได้เป็นโตเต็งหัวใจเลยเจ๊งบ่เป็นท่าเอาละว่า น้ำตาหยดย้อยคือบ่ทาย้อยหลายสะสา ว่าแม่นเพสัมฟ้าหัวย่านบ่มีน้ำตา มือหน้าสิบ่มีไหล บุญพลาบ่ซอยอยู่ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงฮอดมือหนึ่งก็ต้องมางคือจังน้ำดับไฟ ใจประสงค์สร้างแล้วก็มีทางมั่งลงได้หัวใจคนแห่งเปลี่ยนง่ายเสื้อบ่ได้หัวใจคนโอ้ เมื่อบ่มีตัวตนคงมีเหตุผลเดียวคือเมื่อใจ